เอ้ามาเหรอ
มาแล้วมาแล้ว เห็นตัวผีเลยนะ
อยู่กับผม
ตัวอะไร
ไอไอไอมัมไอมัม
โห
โอ้นิดเดียว เอง
Playtime is over. You disappoint me. Is that the best you've got?
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอย่าเพิ่งระเบิดนะ
อืม อยากยังไม่อยู่ใกล้ใกล้ฮุก
เอ๊ะ
มันยังมองหาฮุกอยู่เลย แขวนหน้าบ้านใหญ่
เฮ้ยมีเปิร์กอีกาอีกแล้ว
ไปทางบ้านเล็กไปบ้านเล็ก บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
เมกอยู่ไหน
เล็กอยู่ขวาเลยฮะ คุณส้มคือคนไหนผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวก่อน
นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
อ๋อ
คนคนกรีดเนี่ย
เมกอยู่ใกล้แต่ว่ามันเปิดตู้กรีดฮะ
โอเคผมช่วย
คุณส้มต้องมา ไล่เมกมันไล่เมกไปบ้านเล็ก เดี๋ยวไวเขาไม่ยอมจับเครื่องสักที
ตาบอด มันไปซ่อมกับพวกผมมา
มันกลับมาฮุกอะ
ช่วยเลยละกัน เฮ้ย
ครับผม ซ้ำอีกแล้วชีวิต
แทงหลังได้ใช่ปะ
ได้
โอเคถ้าแทงได้อะผมไปบล็อกให้ทีนึง
เฮ้ยไม่ได้เอาแทงหลังมาลืม
โอ้
บอกหน่อย ผมก็ อยากจะหนีไปบ้านเล็กแต่มันก็ซ่อมกันอยู่
ปาดแล้วฮด ฮด
โอ้โหไดฮาร์ดว่าว
อัพแม่งเลย
<laughs>
โอเค ไปเลยเพื่อน
ครับผม ผมไปเอาบูนฮิวมากับกล่อง กล่องซ่อม แล้วก็เอาแทงหลังออก
อื้อหือเครื่องจะเสร็จอยู่แล้ว เปิดตู้กรีด ผมช่วยเอง หมดเลยเครื่องนี้
Killer หายเหรอ
นั่นน่ะสิ มาละกลับมาบ้านเล็ก
เจอแม็ก
อืมเมกมันไม่ยอมถอยออกจากเครื่องอะ <coughs>
เครื่องบ้านเล็กเหรอ
ข้างหน้าบ้านเล็ก ข้างๆข้างหน้า ถ้ามันจับเครื่องไปแล้วไม่รู้มีแทงหลังหรือเปล่า เขาบ้านใหญ่
อือฮึ แม็กมอบโชคนะ
เลยวนเป็นวนอยู่บ้านใหญ่ เจอแม็ก
อุ้ย
เพิ่งแขวนอย่าเพิ่งแขวนอย่าเพิ่งแขวนดีกามันมา ขอละ โอเค
เฮ้ยมาถูกด้วยเหรอเพื่อน
เอาผมกรีดมันมาหาผม ผมลากไปบ้านเล็ก
โอเคครับ
รอดยังไงวะ
<coughs>
เออคุณบุ๊กดูอยู่ว่าดูอยู่ว่า <laughs> ที่ผมมอบแล้วนะ
ตู้ข้างกันเปิดตู้ข้างๆแล้วไม่หยุดเปิดนะครับแม่งหยุดเปิดเฉย
เออ
โอ้โฮ
มีสองตู้มัน ห้าสิบห้าสิบ
ติด
ยังยังยังไม่ใกล้ เข้าไปในบ้านใหญ่แล้ว
วนแม่งอย่างนี้แหละมาสิ กระโดดลงมาเออ
<laughs>
พลาด
ทำไมหันหลังอ่ะ
เอ้ายืนนิ่ง ทำไมยืนนิ่ง
ยืนนิ่งทำไม
โมลิไม่ได้นะ
จะโมลี่เลยเหรอ
<laughs>
ใจ
กลัวไฟฉายเหรอกลัวไฟฉายเหรอ ใส่แว่นมากลัวเลยล่ะ เฮ้ยโนวันปะเนี่ย เปิดตู้ <coughs>
เงยหน้าหายเลยเงยหน้าหายเลย ไม่อุ้มจริงเหรอ
ผมมีลุกเองนะให้ผมลุกเลยไหม
มาลุกเลยก็เอ้ยเดี๋ยว ลุกเลยก็ได้มันไล่ผมอยู่ เฮ้ยกลับกลับกลับ
เหรอ เหรอ
<laughs> เสี้ยววินาที เอาว่าเดี๋ยวผมบังให้คุณส้มอยู่ไหน จะไปทางไหนบอกหน่อย
ผมอยู่หน้าประตูบ้านใหญ่
มันชาร์จมันชาร์จโอเค วกไปเลยครับวกไปเลย มันดักมันดัก หลุดไปแล้ว โอ้ชิต
Poor performance in
ผมไปเปิดประตูรอ ลุกเองใช้ใช้ครั้งเดียวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวส้มเราบ้างผมเปิดประตู เพื่อนสองคนแม่งก็เหมือนไม่มีตัวตนนะ จะรอหน้าประตูกันอย่างเดียวเลย เฮ้ย กรีดกรีดแล้วไล่ไหม โอ๊ยปืนลั่นส้มขอโทษ
ไม่เป็นไร เฮ้ยมาอยู่แถวนี้ ผมจะคานบีบผมจะคานบีบ ผมจะคานบีบผมจะคานบีบ ให้มันแขวนหน้าประตูไปฮิวกันก่อนไปฮิวกันก่อน
เพื่อนมันพยายามจะไปช่วยอ่ะ ไอ้เดาไว้อยู่ไหน คุณส้มดูเอาไว้หน่อย
เออมันโหโคตรไกลอะอยู่ล่างเลยอะล่างกลางประตูล่างเลย ผมจะคานบีบฮิวกันดิฮิวกันดิเพื่อนอยู่ข้างหลังพี่อะ
โอ้โห
พร้อมยังครับคุณบุ๊ค
เฮ้ยมันไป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  ไม่ไม่ไม่มันกลับมา
กว่าจะมารวมกันได้แม่ง มันคล่อมไว้เหรอ
ไม่ผมคานบีบมาอยู่เดี๋ยวมันก็มาอุ้มตอนผมอยู่หน้าประตูเนี่ย
โอเคครับ ถ้าผมถอนพวกนี้ ได้ไหม
อุ้มละ เพื่อนมันจะให้มาบล็อกเว้ยฮุงนั้นแหละฮุงนั้นแหละฮุงนั้นแหละสวย เออเอาดิเอาวางออกเลยออกเลยออกเลย
โอเค รอดแล้ว
ออกเลยออกเลยออกเลยถ้าไม่แห้งก่อนนะ
คานไปเลยครับคานไปเลย
คานอยู่คานอยู่คานอยู่เฮ้ยเพื่อนอย่าดึงไม่ไม่ไม่
เย็ดแค
ไม่
่ มันดึง
ไม่ไม่
ชาผมจากหน้าเส้นเลย คานออกเลยครับคานออกเลย
คานอยู่คานอยู่เพื่อนมันจะดึง เฮียเดี๋ยวมันมาไปช่วยพี่กู กั้นประตูเหรอ
ไม่ใช่ผมโดนชาร์จหน้าประตู
อ๋อ นี่ไงโดชาร์จหน้าประตู
กรรม
มันกั้นประตูพี่เปอร์
ตอนนี้มันกั้นอยู่เหรอ เวรกรรม
ใช่ แล้วเลือดผมแห้งแล้วเลือดผมแห้ง
คานไม่เป็นไรคานรอหน้าประตูนะ รอประตูเปิดแล้วก็ค่อยนี่
ผมจะแห้งแล้ว ออกไม่ได้เออน่าสงสารชิบหาย ดูดิดูเลือด
ไอ้เหี้ยกั้นประตูนานจังวะ
ผมไปกินข้าวแล้ว ผมท้อแท้ผมไปเพิ่มพลังแป๊บ
ทำไมทุกอย่างมันเข้าทาง killer หมดเลย เอามากี่ perk ก็ได้ใช้หมด
ไปกินข้าวก่อนเลย
ครับ
บุ๊กบอสมันมาไวมากเลยคุณบุ๊ก
จะเทสหน่อย ล็อกเครื่องฮะ อันนี้ใครเอาด่านมาป่ะ ฮัลโหล
ผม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 เอามาพี่ผมเอามา
อ่าฮะ ตัวอะไรวะ หมันไส้
มาตรง เดี๋ยวนะโหดึงด่านนี้เหรอแม่ง มาเยอะก็จริงแต่มันล็อกพี่มันล็อกน่าจะอยู่ข้างล่างหมดเลย แต่พื้นที่ในการวิ่งมันยาวอะด่านเนี้ย เฮ้ยโทเทมไฟพี่เห็นผมปะน่ะ
โอเค
เฮ้ยมามามาทำมาแถวโทเทมอ้าวเหี้ย
ข้างล่างเหรอ
ใช่เครื่องอ่าไม่ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้กูหาเครื่องปั่นอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาเอด้าหนีไอ้เหี้ย เอด้าไอ้สัส โอ้โห
กลัวจะเป็นที่ดินผีสิงเลย
เดี๋ยวผมยืนบล็อกให้
ไปหาเครื่อง
กูไม่โดนหรอก มึงอ่อนหัด ไปได้ไอ้เหี้ยกูจุกให้ก็ได้วะ
คุณรถที่ดิน
โอ้โห
ระวังนะ
จุกข้างล่างใช่ไหมบอกทันที
ผมกำลังถอนโทเทมไฟเผื่อเป็นที่ดินผีสิง แอบก่อนแอบก่อน โอเค ไม่ใช่
ได้พี่ ยังอยู่กับผมนะ
โอเค จุกได้ครับ
ผมจะมาให้แผ่นหนึ่ง ทิ้งทิ้ง
เปเปอร์เดี๋ยวซ้ายเจอเครื่อง
ทิ้งทิ้งย้ำนะฆาตกรทิ้ง
ครับผม
โอ้มามาเปเปอร์มา อยู่กับผมอยู่กับผม ลงข้างล่างอะผมลงล่าง
ได้อย่ามาห้องน้ำนะปั่นอยู่
หายหายหลุดหลุด
ไอชิบหายมึงมาทางนี้ โอ้โหแล้วโดนหนึ่งที
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผม
เครื่องห้องน้ำได้เยอะแล้วฮะ
โอเคครับ
ไล่ไหมไล่อยู่โอเค
ไล่ไล่
คุณพูดจะไปซ้ำเปล่าหรือว่ายังไง
นี่ไงสตันไปดิ ขึ้นไปเลยข้างบน มีใครอยู่ไหม
ขึ้นไปเลย
ไม่อยู่
ฮัลโหลเครื่องห้องน้ำว่าไงเฮ้ย
กำลังปั่นกำลังปั่นใจเย็นใจเย็น
ทิ้งทิ้งทิ้ง
โอเคตอบหน่อยถาม
ทิ้ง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 
ไม่ไม่กำลังวิ่งไปอยู่ไงพี่
ผมจะได้รู้ว่าผมจะต้อง
ทิ้งนะทิ้งนะทิ้งนะบอกก่อนว่าทิ้ง
ครับครับ ผมอยู่เครื่องตรงกลางที่เคยปั่นกับคุณพืชอะ
มาเครื่องห้องน้ำ
เออเออเพราะเครื่องห้องน้ำมันได้เยอะมันน่าจะไปเฝ้าเฝ้าโซนโซน ผมใช้ไม้ไปประมาณสองแผ่น จะมีตรง
กันครับใช้สองแผ่น
ผมเสี่ยงปั่นเครื่องล่างกลางบูนอยู่ฮะ
ตรงห้องน้ำ
อยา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 มันมามันมาเปิด
เอ่อไม้เยอะก็จริงแต่ไม่น่าจะพอเราต้องรีบปั่น
เราก็ไม่น่าลากเข้าเครื่องนะไอ้คุณพืช
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
ผมบอกอยู่ว่าเออผมอยู่เครื่องเดิมผมยัดกล่องไปแล้วเนี่ยก็น่าจะไปทางอื่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปทางอื่นเพื่อไปทางอื่น
ได้ได้
ไม่มันหาผมไปแล้วตอนนี้ โอ้โหชื่อบูนด้วย
ทีนี้
เพื่อไปเพื่อเดี๋ยวไปซ้ำเครื่องให้พี่เปอร์ด้วยเขายัดกล่อง
ไหน
ติดเฟืองแดงด้วย
ไม่เจอแล้ว
อะไรกันเนี่ยอะไรของลินเนี่ย ไอลินตัวนี้มันแปลกๆฮะ
มันเอาไม่สุดอะตัวเนี้ยเอาแบบ เหมือนมาพังไม้เล่น
อืม ใจร้อนรีบฟันด้วย
โดนผมหลอกนะเทพหน่อยก็หลงแล้วตัวนี้ เขาเล่นอยู่ข้างล่างเลย
อยู่ห้องเย็นครับ
ครับผม
แถวห้องเย็นรู้จักห้องเย็นปะ ห้องที่มีหมูแขวนอะ
เชิญเดิมเสร็จครับ
ได้ได้
เย้ย
เย้ยพี่ <laughs>
แม่งตามสุดจริงๆไอ้เหี้ยนี่
ข้างบนมีข้างบนเสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วก็กำลังเสร็จอีกเครื่องปั่นข้างล่างต่อ ข้างบนเหลือประมาณสองเครื่องต้องเอาข้างล่างให้เหลือ เครื่องหนึ่ง แต่จริงๆไม้ข้างล่างจะเยอะกว่า
ใครซ่อมข้างบนได้ไหมหรือว่ายัง
ข้างบนเสร็จไปสองเครื่องก็ก็ได้นะถ้าจะมาเดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะข้างบนมีสองเครื่องหรือเปล่า มีเครื่องตรงกลางกำลังปั่นอยู่มาก็ได้ขึ้นบันไดมาก็เจอกูแล้ว อ๋อนี่ไงกูปั่นกับมึงอยู่
มีสองเครื่องปะข้างบนดูก่อน
ข้างบนเสร็จไปสองเครื่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกูมองก่อน มีมีมีเครื่องนึงปั่นได้ไม่เป็นไร โอ้ยพี่สุดยอด
โดน
ไม่อุ้มเหรออ๋ออุ้มโอเค
พุ่ม
เสาขาวไหมวะ
กูฟันข้ามหน้าต่างมาเลยต้องอ้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องห่วงเปอร์ ใส่ในแม่งเลย
อุ้ยเหี้ย <laughs> ไอ้สัส สุดยอดเลยเหี้ย
เปิดนี้แหละ
เหมือนเฟิงแดงเลย
เก้าเก้า
โอ้เสียดาย อ่าเพื่อไปหาเครื่องปั่นเดี๋ยวกูลงไปช่วยพี่เปอร์
ครับผม
ไอชาวจีนปั่นอยู่อะไปหามดิ มันอยู่ไหนวะ โอ้โหมองจากฮุกมองไม่เห็นเลยอ๋อนู่นเลยชั้นชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งไกลสุดเลย ลงไปชั้นหนึ่งคุณพืช
พี่เปิดครับ
แล้วก็ไปทิศทางที่ตรงกันข้ามกับฮุกอะเครื่องอยู่ตรงนั้น
ถ้าดึง
ได้ครับ
โหแถวนี้ไม่มีไม้เลยวะ
มีมีห้องทางขวาทางขวามีแผ่น
เหลืออยู่แผ่นหนึ่งข้างซ้าย ใช่ใช่ใช่
อ๋อผมเห็นเครื่องแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละไปซ่อมต่อจากเอด้าเลย
พี่พี่พี่มันกลับ อ๋อไม่กลับไม่กลับ killer อารมณ์ดีเล่นชิวๆ <laughs> นำเลยพี่
killer กากแค่ไหนเราก็ตายได้ครับ
<laughs>
ผมเคยเจอ
นำเลยพี่เครื่องไหน
นู่นไกลสุดเลย เจอแก๊งโซโล่ทำโอกาสให้เป็นวิกฤตได้มาหลายปีแล้ว
อ๋ออ๋อโอเคผมรู้แล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างบน
เสร็จอยู่ข้างบนแน่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
นี่นี่
มามามา
เครื่องอยู่นี้
มาเครื่องกันลุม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 ซ้ำลุมซ้ำจึ๊กจึ๊ก จะ จะเอาโทษพี่ ลุมซ้ำลุมซ้ำ
มาเครื่องเหรอ เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่มาพี่ไม่มาอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนนั่นน่ะข้างหลังเราเลย
แตกไหม
โอ้ยเช็ดที่ <laughs>
เครื่องสุดท้ายมันจะเก็บแต้มพลังอีก
เราต้องปล่อยพลัง
เอ่อผมเปิดประตูตรงนี้ก่อน
มามามันมานะ ไม่มาแล้วหายไปไหน
ตูเปิดประตูที่มีสองอันพืชไปรอดึงก็ได้พืชยังไม่โดนสักเฟส
ได้เลย
หรือไปเปิดประตูก็ได้ เอาประตูใกล้ๆอ่ะ เปิดฝั่งไกลอยู่
เข้ามาโซนเข้ามาโซน
เอาโซนเหรออ่าแย่ละโซน ประตูนี้ไกลไปวะ เปิดเผยหน่อย ผมกำลังกลับไปดึงเพื่อน
เฟดกลับเฟดกลับ อยู่ข้างล่างกำลังขึ้นไปข้างบน
ประตูมันอยู่ใกล้ตรงที่โอ้ยอยู่กับพี่เปอร์ว่ะ
อืม
โอ้ยเฮียเปลี่ยนเสาไอ้เปลี่ยนหัว
เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
ผมลากผมลาก
กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลัง
ผมลาก อ้าวแม่งกลับไปเฉยดึงเลย
กำลังวิ่งกำลังวิ่งใจเย็นใจเย็น
เฟดเฟดกลับไปฮุกเฟดกลับไปฮุก
เดี๋ยวเพื่อนตกเฟสมึงแลกเฟสได้ สวย แหวบนะอุ้ยเชี่ยเอ้ยแม่ง
ไล่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนมันใกล้จะได้เสร็จ
อ้าวมันไม่แขวนเหรอ
ไม่แขวนพี่
ไม่แขวนไม่แขวน
โผล่ไปก่อนโผล่ไปก่อน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบแล้ว เปิดอยู่เปิด แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
ดึงได้ยังดึงได้ยังดึงได้ยัง
ดึงดึงเลยเนี่ย ประตูยังไม่ได้
เร็วๆมันมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรไม่ทันไม่ทันพี่โบ๊ทไม่ทัน
เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวกูดึงนะแล้วมึงไปเลย วิ่งออก วิ่งออกบล็อกให้กูพอบล็อกให้กูโบโลน่าจะพอพอไหมพอแหละออกเลยออกเลย
พอพอพอ
ออกเลยออกเลยสวยอ๋อคิปเปอร์ออกได้ปะ
เอ
ใช่ครับอยู่หน้าเส้นแล้ว
โอเคอ่า killer กาก
สุดยอดครับสุดยอด
<laughs> มันไม่ยอมกลับมาอุ้มแขวนมึงอ่ะกูก็เปิดสุดเลยประตู
โอ้ตะกี้ถ้าไดฮาร์ดไม่คมผมก็นอนเหมือนกันนะ
เอาละชิบหายแต่ดอยก็รีบหายเลยไม่มีใครช่วยแล้ว
ใช่เมื่อกี้ตอนที่คุณพืชล้มอ่ะผมกาจังหวะผมตีถูกพอดี
ใครไม่ออกวะอ๋อเอด้ากับคิปเปอร์คิวเอด้าแต้มเก้าพันเอง
เนี่ยให้มันให้มันฮิวหน่อยจะได้ได้คะแนนปาเราแอบดูนมมันด้วยตอนฮิว
หมื่นเจ็ด
อืม
<laughs>
ในเกมยังไม่เว้นเปิดใจเย็นนะ
นี่ไงหัวหน้าแก๊งเรามันต้องอย่างนี้
น่ารักจัง
ผมคิดว่าคนซื้อชุดนี้มาเพื่ออะไรผู้ชาย
นม
กูก็ซื้อกูก็ซื้อกี่เพาแล้ว
<laughs> เขาอยากดูชุดเปล่า <laughs> ชอบสีแดง <laughs>
สีแดงแรงฤทธิ์
ในเกมนี่ขาวสุดละ
คือมี
นอนลินว่ะเป็นนอนว่ะ
อะไรนะ
จะบอกว่ามีด่านเมื่อกี้อีกป่ะกูหมดแล้ว
มีหน้า ไม่งั้นก็ตายหากันหมดแล้ว